โอ้โห โอ้โหเย็ดแม่เปิดปิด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 
Zu glauben, dass es dich gibt. Doch jetzt kneif ich meinen Arm, in dem du grad liegst. An deiner Seite will ich bleiben. Geh durchs Feuer und alle
แน่นอนว่าดอร์ทมุนด์เป็นทีมที่ใหญ่อันดับน่าจะอันดับ 8 ของโลกสโมสรนะครับ ก็รู้สึกดีใจที่จะได้เจอพวกเขานะครับ ก็แน่นอนว่าถ้าเขาคิดว่าพวกเราอาจจะมาเล่นด้วยแล้วเป็นทีมที่ง่าย เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราจะทำให้เห็นครับว่าพวกเราไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ
อันนี้คือ
อันนี้คือผมพาไปเปิด
ใช่ครับผม
แล้วผมเชื่อมอะไรให้พี่กรณ์ในบัญชีอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
ผมเชื่อมที่ไหนให้ วันนั้นเราเชื่อมกันที่ไหน
มีพี่แคทกระซิบ ไม่รู้เลย
โทรศัพท์พี่กรณ์จำได้ไหมที่พี่กรณ์ตั้งรหัสในโทรศัพท์อ่ะ
เออจำได้ครับจำได้
พี่กรณ์ลองเปิดดูพี่กรณ์ลองเปิดดู
ดูที่โทรศัพท์
โทรศัพท์ครับ
ใช่ใช่
อย่าบอกนะใส่เงินไปเท่าไหร่วะน่าไอ้เหี้ย ใส่เงินไปเท่าไหร่วะน่า ใส่เงินไว้เท่าไหร่อ่ะ
มือสั่นเลย
คืออย่างนี้คือไลฟ์เนี้ยพี่กรณ์ก็คือ ผมกับทีมอ่ะสรุปกันแล้วว่าไลฟ์เนี้ยเราจะ set up ขึ้นมาเพื่อพี่กรณ์ฉะนั้นผมอาจจะไม่ได้ขายของอะไรของผมเลย <coughs> มือสั่น ไปกด แป๊บนึงนะ คืออย่างนี้ คือพวกผมอ่ะสรุปกันว่าพวกผมอ่ะจะไม่ขายของอะไรเลยไลฟ์เนี้ยก็คือผมมีของอยู่หลังบ้านแต่ว่าไลฟ์เนี้ยคือไลฟ์เพื่อพี่กรณ์ <coughs> ฉะนั้นในความหมายของว่าไลฟ์เพื่อพี่กรณ์อ่ะมันมีความหมาย พี่กรณ์ลองกดเปิดดู
เปิด ดูหมายถึงเข้าไปดูบัญชี
ครับ
มือสั่นอะไอ้เหี้ยมือสั่นอะ มือสั่นอะ
จำรหัส
มือสั่นอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมือสั่นอะดูดิ น้ำตาเขาจะร้องไห้แล้วดูดิ
ก็รายได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็ของพี่กรณ์หมดเลยไม่หักอะไรใดๆเลย
ไอ้เหี้ย
ก็
จำรหัส แป๊บนึงนะครับ สั่นครับสั่น
ก็รายได้ทั้งหมดวันนี้ครับก็ของพี่กรณ์หมดเลย
ว่าเป็นล้านว่ะ ว่าเป็นล้านนะไม่มีถึงแสนนะไม่แสนหรอกเป็นล้านน่ะ
ไม่หัก อะไรใด
ไม่นะ
จริง
น่าจะเกือบล้านอ่ะ
จริงจริงจริง
ผมไม่เคยขนาดนี้เลยนะ
อันนี้พี่กรณ์ขายเองไงผมให้พี่กรณ์เลือกพี่กรณ์เลือกกลิ่นเองพี่กรณ์เลือกแบบเอง อุ้ยแล้วผมจะร้องไห้ทำไม <laughs> พี่กรณ์เลือกแบบเลือกกลิ่นเองแล้วก็พี่กรณ์ recall คนดูลูกค้าเองแล้วผมก็บอกพี่กรณ์ว่าวันนี้เราจะมา
ขายหมดใน11วิหรอโพ่งไอ้เหี้ยโคตรโหดอ่ะ
ขายของพี่กรณ์ของพี่กรณ์ก็คือของพี่กรณ์พี่กรณ์ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่
11 วิขายได้ล้านกว่า
ทำให้ น้ำหอม Love Potion ดังขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
ฉะนั้นผมก็ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรผมไม่มีต้นทุนอะไรก็คือขายได้เท่าไหร่ก็คือเข้าบัญชีพี่กรณ์หมดเลย
พี่พี่อ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรสุด
<coughs> ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราช่วยกัน
เหี้ยสุดจัดอ่ะ
นะครับโปรเนี่ยมันเขียนโค้ดเนี่ยทำให้เหมือนหัวมันใหญ่ขึ้นทำให้เราตีง่าย หัวมันก็เลยจะไม่ติดพื้นนะครับโอเค
ปวดไหล่
เนี่ย ไม่ต้องพวกมึงไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบเนี่ยหัวไม่ติดพื้นเลยเนี่ยไม่แค่ล้มก็หัวไม่ติดพื้นทุกอย่างเนี่ยหัวไม่ติดพื้นเลยเฮ้ยอย่าหยุดตีดิ
อ๋อ อ๋อ
หัวไม่ติดพื้นอ่ะทีนี้พอปิดโปร อ่ะเดี๋ยวมาดูปิดโปรละ อ่ะกูปิดโปรละทีนี้พวกมึงลุกขึ้นมาหมดลุกขึ้นมาหมด
อ่ะ
ลุกขึ้นมาหมดอ่ะแล้ว
ไอ้เหี้ยง่ายขนาดนี้เหรอ
เปิดปิดได้เลยอ่ะทีนี้พอกูตีทีมโป้ง
ปิดได้เลยทันทีเลย
ดู
ไอ้เหี้ยมันง่ายขนาดนี้เหรอ
รอบนี้หัวติดพื้นเนียนมากหัวติดพื้นเลย
เนียนพอมันเปิดปิดได้เลย
หัวติดพื้นเลยอ่ะทีนี้พวก
โอ้โหไอ้เหี้ย
ปิดได้เลยเหรอวะ
มึงลองตายให้หมดดูหัวมันก็ติดพื้นแล้วทีนี้หัวมันก็ไม่ยกแล้ว เนี่ยมันก็ตีไม่ชิดแล้วเนี่ยถ้าใครจะเช็คกูแค่แบบอย่างเงี้ยมาให้ดูก็ได้ อ่ะดูเลยหัวก็จะติดพื้นหมดแล้วนะครับแต่อย่าเพิ่งเกิดนะแต่ถ้ากูเปิดโปร
เดี๋ยวเพิ่งเกิด
ปุ๊บ กูเปิดโปรปุ๊บ ทีนี้อ่ะตีลั่นเลยทีนี้ตีลั่นโป้ง
ไอ้เหี้ย
หัวไม่ติดพื้นเลยทีนี้พวกมึงกดเด้งดูกดเด้งดูมันต้องกดเด้งก่อนรอบนึงอ่ะเนี่ยหัวลุกขึ้นมาเลยเนี่ยเด้งเด้งปุ๊บเนี่ยมีหมอนวิเศษเข้ามาอยู่ใต้ร่างคอมึงทันทีเลย
โอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เนี่ย
โอ้โหไอ้สัตว์
คือโปรแน่นอน 100% นี่คือจุดสังเกตนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีหลายๆคนก็กำลังใช้อยู่ในซัมเมอร์ผมว่าก็ยังมีอีกไม่น้อยแต่โดนแบนไปแล้ว แต่ว่า
โอ้โห
ตอนนี้เขากำลังทำแบบกันอยู่นะครับเนี่ยเพราะมันเละมาก
โอ้โห เย็ดแม่เปิดปิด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 
เอาง่ายพวกมึงสังเกตเลือดที่ออกหัวพวกมึงกูจะต่อยนะกูต่อยตัวมึงลองสังเกตเลือด มันจะมีเลือดออกหัวอยู่เดี๋ยวกูจะต่อยตัวมึง หลบอยู่เฉยดิอยู่เฉยอยู่เฉย
ปล่อยมันต่อยดี
อยู่เฉยหันหน้ามาหันหน้ามารับกูหันหน้ามารับกู มันไม่มีเลือดออกมาวะเฮีย กูไม่รู้เลือดมันไม่ออกวะ แต่คืออันเนี้ยคือโดนหัวหมดเลย
นี่เฮีย เออมีแทงอ่ะ
เนี่ยแทงดิพี่ลองแทงหน่อย เออทำไมเลือดมันใหญ่จังวะอ๋อไม่ใช่
ไม่เอฟเฟกต์มันออกที่ตัวอยู่
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
มาเชไหมบอลเพื่อนมาเชไหม
เออมาเชดิกูอยากเห็นมาเช
พี่ลองไปซื้อมา
เออมาเชคลิปอ่ะ
มีดมันไม่มีคี
เฮ้ยเหมือนมัน หน่วงให้กู auto อ่ะเฮ้ยมึงลองดิเหมือนแบบกู มีดกูแทงแบบดูดตัวจัดเลยอ่ะมันแปลกๆอ่ะ
ไอ้เฮีย
นะโปรเนี่ยมันเขียนโค้ดเนี่ยทำให้เหมือนหูตีง่าย
ของเท่แท้วะ ถามว่ามันมีไหมมันมีแหละเชื่อผมเนี่ยมันมีอ่ะมันมีอยู่แล้วอ่ะ มันมีอยู่แล้วครับการใช้แบบเนี้ยแต่เราไม่รู้หรอกว่าใครใช้ หมายถึงในประเทศเรานะไม่ใช่หมายถึงที่เล่นอยู่นะหมายถึง ในประเทศอ่ะมันมี คิดว่ามี แต่ประเด็นเลยคือถามว่า มันจับยากจริงแต่ถามว่าจับได้ไหมจับได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้นถามว่าได้ไหมคือได้ มีลุง 1.0 เพิ่งผ่านไปนี่เองใช่หรอโดนแบนไปแล้วปะ หรือว่าอะไรผมไม่แน่ใจอะโดนแบนไปยัง ที่รักมีโค้กปะ
มีแต่มันยังไม่เย็น
อ๋อ เอาใส่มาก็ได้ ไอ้เหี้ยหมอกูยังไม่มาอีก เน็ตผมกากอะเป็นไรไม่รู้อะ ให้เพื่อนเราไฟกันแล้วเหรอ
คุณสมบัติเนี่ยบอกตามนี้เลย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะอ่าน
Directed by Onfo.
เดดโกเต้ เหลือแค่ โคตรเท่ เชี่ย โคตรเท่ ครับ โคตรเท่ งานคุณภาพจัด ตัดต่อได้สวยจัด
ยังเฮฮาด้วยกันอยู่เลย พี่มามองผมอะไร มาบอกผมเด็กว่ามันซืนคืออะไร
ไอ้ JK ใครเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย มึงใคร
ผม
มึงใคร
เวท
มึงพูดสิ
เวท เวทลุงได้ยินไหมเนี่ย ผมเวทไงลุง ผมเวท ผมเวท ผมเวท
เฮียเนี่ย ไอ้ JK ใครเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย มึงใคร
ผม
มึงใคร
เวท
มึงพูดสิ
เวท เวทลุงได้ยินไหมเนี่ย ผมเวทไงลุง ผมเวท
ไอ้เหี้ยกูจะหลุด ก็กูไม่รู้ว่ามันชุดในน้ำได้อะ ก็กูไม่รู้ว่ามันชุบในน้ำได้อะ
ชุบในน้ำได้เหรอ
น่าจะได้ดิ ไม่1.0มันชุบในน้ำได้ปะ1.0มันชุบในน้ำได้ไหมอ่ะผมลืมผมจำไม่ได้ว่ะ ไอ้เหี้ยผมลืมอ่ะ ไอ้เหี้ยเพราะว่าอย่าลืมไว้ก่อนที่เราจะมาเล่น 1.0 หรือว่าอะไรเรามีซ้อมนู่นเรามีซ้อมนี่คือสมองมันไปมั่วเรื่องกดไปหมดเลยเว้ยผมจะบอกให้มันมั่ว ตัวเรื่องกฎอะทั้งไปแบบ ต่างประเทศหลายประเทศอะไรประมาณนี้มันเลยแบบ ไอ้เหี้ยมันงงอะ บางทีผมก็ไม่รู้อะ
ในน้ำไม่ได้นะ
ไม่รู้ก็ทุบไปแล้วก็เอาดิก็จะเอาไงก็เอาได้ไม่ได้
เสียดายโบทจะ
นี่เน็ตกูเป็นอะไรนะ
อยู่แล้ว เจอชุบในน้ำกู เสียดายโบทจะอยู่แล้วไอ้เหี้ยเจอชุบในน้ำกูอื่นเยอะ
เฮ้ยหมอไอ้เหี้ยจะ กี่